สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมจะนำบรรยากาศการจัดส่งปลาบ้านลูกค้ามาให้ชม รวมถึงวันนี้จะพูดถึง โชวะนะครับ ปลาคาร์ฟที่มีสามสี คือขาวดำแดง ช่วงนี้ฝนตกนะครับพี่ๆน้องๆ หลายๆท่านก็ควรหมั่นระมัดระวังนะครับดูแล น้องปลาของเรา ทุกวันนะครับ และในวันนี้นะครับผมจะทำการจัดส่งปลาบ้านลูกค้าหนึ่งท่านครับโดยเป็นปลาโชวะนะครับ ก็เลยอยากจะพูดถึงปลา สายพันธุ์โชวะนะครับว่าเกรดเรทราคานั้นต่างกันยังไง จากคลิปที่แล้วนะครับผมได้ พูดถึงการตั้งเรทราคาปลานะครับหรือว่าการ ตีราคาปลาของโคกุนะครับว่า แบบไหนแพงแบบไหนถูกแบบไหนให้ฟรีไม่มีใครเอานะครับ โคกุนะครับเป็นปลาสองสีใช่ไหมครับ แต่สำหรับโชวะนั้นเป็นปลาสามสีจะมีความ ยากในการที่จะ ดูปลามากกว่าโคกุขึ้นมาอีกนะครับ โชวะนะครับปลาสามสีนะครับ ขาวดำแล้วก็แดงนะครับ โดยที่ส่วนของสีดำนั้นสามารถที่จะพัฒนานะครับดำเข้มขึ้นมาได้ในภายหลังตามอายุตามเวลาของเขาที่จะเกิดขึ้นครับซึ่งจะเกิดขึ้นตอนไหนเราก็ไม่ทราบครับ และนอกเหนือจากนั้นนะครับ ปลาโชวะนะครับยังมีเรื่องของสไตล์ปลาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับ ดังนั้นการแยกราคาปลาของโชวะนั้น จะยากกว่าของปลาสายพันธุ์โคกุนะครับ สไตล์ปลาที่ว่าก็คือลักษณะของ ปลาครับ ปลาที่มี ดำแดงเยอะๆนะครับก็จะเป็นปลาที่ออกสไตล์แบบดำดุที่เขาเรียกกันว่าคลาสสิกโชวะนะครับแล้วก็ปลาที่มีพื้นที่สีขาวเปิดเยอะๆ ก็จะให้อารมณ์นุ่มนวลนะครับดูแล้วมันดู soft ดูเบานะครับเรียกว่าคินไดโชวะ แล้วปลาที่ร้านของผม ในเรทราคาต่างๆมีความแตกต่างกันยังไงเดี๋ยววันนี้จะนำมาให้ชมครับ เริ่มกันที่ปลาหลักพันครับ อันนี้เป็นปลาที่ร้านนะครับ เป็นปลาชวะหลักพันครับ หลักพันต้นๆนะครับ ตักขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ดูสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งเป็นปลาที่มีดำเข้มดำดุนะครับ แล้วก็แดงเด่นนะครับ แดงนั้น ฉ่ำมากเลย แล้วก็ผิวขาวนะครับ ผิวขาวสะอาด แต่ว่ามีความไม่ balance เรื่องของ pattern ลวดลายนะครับ ก็คือในช่วงท้ายนั้น ไม่มีแดงนะครับ มีแค่มีเม็ดเล็กๆนิดเดียวที่ปลายหางนะครับ ที่โคนโคนหางนะครับ แต่ว่าเรื่องของผิวพรรณ นะครับ ความขาวนะครับ ผิวความแดงความดำนี่คือกินขาดปลาอีกตัวหนึ่งเลยครับ แต่มาเสียตรง balance ไม่ได้นะครับ ปลาตัวนี้ก็จึงได้ถูกตีราคาในที่ในราคาหลักพันนะครับ ส่วนอีกตัว เอ๊ะ pattern ลวดลายก็สวยดีนี่ มีความ balance นี่นะครับ มีดำวางที่หน้าเหมือนจะเป็นหน้า Y ด้วยนะครับ ซึ่งในอนาคตนั้นสามารถที่จะเกิด เป็นลวดลาย pattern หน้า Y ได้ในอนาคตนะครับ ปลาตัวนี้ ถ้าสังเกตจะเห็นนะครับ เส้นสีดำที่ปากลากมานะครับ แต่ว่าปลาตัวนี้มีความไม่เรียบร้อยตรงสีแดงตรงนี้ครับ แล้วก็เอาจริงๆก็เป็นปลาที่สีนั้นค่อนข้างบางทั้งตัวครับ แล้วโครงสร้างปลาตัวนี้จะออกแนวแบบ มันจะ หัวโตๆแล้วก็ body นั้นค่อนข้างยังยังดูสั้นไปนะครับ โตมานั้นอาจจะ ไม่ไม่ได้เป็นปลาที่ใหญ่นะครับ ปลาตัวนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ถึงแบบ ไซส์ปงไซส์แปดอะไรเงี้ยครับ ส่วนเจ้าสีบางตัวนี้จริงๆก็ โครงสร้างก็ดูสวยงามอยู่นะครับ แต่เรื่องของคุณภาพของผิวสีแดงนั้นเรียกว่า อ่อนด้อยมากครับ แล้วก็ยิ่งมามีแดง ตรงนี้นะครับที่บางมากครับแทบจะหลุดอยู่แล้ว ปลาตัวนี้ถึงต้องถูกตีราคาในราคาหลักพันนะครับ แต่ถ้าแบบเราไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ เลี้ยงเล่นสวยงาม ปลาทั้งสองตัวนี้ก็ยังสามารถที่จะ เลี้ยงได้นะครับ ชอบลาย balance ก็เลือกปลาตัวนี้ ถ้าชอบผิวดีสีดีก็เลือกปลาตัวนี้ครับ และนี่คือหน้าตาปลาเกรดหลักหมื่นที่ร้านนะครับ เอาสองตัวเข้ามาเป็นตัวอย่างครับ ตัวหนึ่งดำดุ อีกตัวหนึ่งแดงเด่น ตั้งชื่อให้เลย จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ ปลาทั้งสองตัวนี้นะครับมีโครงสร้างที่แตกต่างจากสองตัวสองตัวแรกนะครับ แตกต่างกันชัดเจนแล้วครับไล่มาตั้งแต่ปากนะครับหัวกะโหลกไหล่แล้วก็ ตัว body นะครับรวมไปถึงข้อหงข้อหางทุกอย่างนะครับแตกต่างกันคนละเรื่องเลยครับ ปลาแบบนี้เป็นปลาที่โครงสร้าง พร้อมที่จะโตพร้อมที่จะใหญ่นะครับ แต่ถามว่าจะใหญ่ได้ถึงขนาดไหนอันนี้มันก็แล้วแต่ด้วยครับว่า ผู้เลี้ยงนั้น ให้ความสนใจใส่ใจขนาดไหนนะครับ ในเรื่องของน้ำของบ่อของอาหารมีผลต่อปลาทั้งหมดครับ ไม่ใช่แบบว่าได้ปลาไปดีแล้ว ถ้าเราเลี้ยงไม่ได้นะครับไม่ให้กินอาหารเลยมันจะให้ปลาโตถึง แปดสิบเก้าสิบ เซนเป็นไปไม่ได้หรอกครับ กลับมาที่เรื่องของคุณภาพปลานะครับปลาตัวดำดุนะครับจะมีแดงที่ อาจจะมีแดงบางจุดที่กระจายตัวนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นแดงที่มีคุณภาพนะครับไม่ใช่แดงที่แบบสีจะหลุดอะไรเงี้ยครับซึ่งถ้าไม่ชอบก็เก็บออกในภายหลังได้นะครับ ในส่วนของเจ้าแดงเด่นนั้นก็มีความน่ารักตรงมาลูเต็งข้างหน้านะครับแล้วก็มีแดงวาง สว่างนะครับแล้วก็เป็นแดงโทนส้มเป็นปลาเพศเมียนะครับอาจจะไม่ได้สีสันจัดจ้านมาก แต่ก็ถือว่าสวยงามน่าเลี้ยงครับโตมา น่ามองแน่นอนปลาทั้งสองตัวนี้นะครับอันนี้สำหรับผมนะ ก็จะอยู่ในเรทราคาหลักหมื่นที่ร้านครับ ปลาคาร์ฟนะครับถือว่าเป็น สินค้าฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่งนะครับ จะมาบอกว่าราคาแบบนี้เป๊ะๆมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันอยู่ที่ความพึงพอใจของผู้ซื้อผู้ขายแล้วก็รวมไปถึงต้นทุนของร้านต่างๆนะครับอย่างที่ผมตีราคามาปลาผมอาจจะแพงกว่าร้านอื่นๆก็ได้นะครับซึ่งก็ นั่นแหละครับอยู่ที่ต้นทุนแล้วก็ อยู่ที่ คนขายด้วยครับว่าอยากจะขายเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็จะมีเลนส์มีมาตรฐานของมันครับอย่างปลาตัวนี้นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ สองหมื่น บาท แต่ทีเนี้ยผมมีความชื่นชอบส่วนตัวนะครับคือผม ก็อยากจะเลี้ยงครับเห็นแล้วอยากจะดูพัฒนาการว่าเอ๊ะต่อไปมันจะ สวยเหมือนที่เรา วาดฝันไว้หรือเปล่านะครับผมก็เพิ่ม มูลค่าปลาตัวนี้เข้าไปอีก หนึ่งหมื่น บาทเป็นมูลค่าที่ผมไม่อยากจะขายครับเอาง่ายๆ คือก็เป็น สามหมื่น บาท ซึ่งถ้าลูกค้าเห็นเราชอบนะครับสู้ราคาเราก็เราก็ต้องขายลูกค้าไปนะครับถึงแม้ว่าเราไม่อยากจะขายก็ <laughs> ก็นั่นแหละครับคือลูกค้ารับได้นะครับ คือผู้ซื้อผู้ขาย ตกลงปรงใจกันมันก็จบอยู่แค่นั้นเองครับ ไม่มีคำว่าถูกคำว่าแพงครับ มีแต่คำว่าถูกใจหรือเปล่า ถูกใจรับได้ก็เอาไปแล้วปลาตัวนี้ผมก็ขายไปแล้วนะครับในราคา สามหมื่น บาท แล้วปลาราคาหลักแสนหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาชมพร้อมๆกันครับ ตอนนี้ในร้านผมนะครับสำหรับโชวะนั้นไม่มีปลาราคาถึงหลักแสนนะครับ จึงขอนำปลา คุณภาพหลักแสนที่ผมเคยจำหน่ายไปแล้วมาให้ชม เป็นตัวอย่างนะครับเปรียบเทียบว่า ปลาโชวะหลักพันหลักหมื่น แล้วก็หลักแสนมันแตกต่างกันยังไง ปลาในคลิปวิดีโอต่อไปนี้ทั้งหมดนะครับเป็นปลาของผมทั้งหมดนะครับแล้วก็ได้จะถูกจำหน่ายไปจนหมดแล้วนะครับ เผื่อพี่ๆน้องๆท่านใดเห็นแล้ว เกิดอยากได้สอบถามนะครับเป็นปลาหลักแสนนะครับที่ผมขายไปแล้วทั้งหมด ซึ่งตอนนี้ไม่มีนะครับสถานการณ์อย่างนี้ จะให้มาสต็อกปลาราคาหลักแสนแบบนี้ <laughs> ไม่ ไม่น่าจะไหวครับ เป็นเพียงแค่ร้านเล็กๆนะครับจะให้สต็อกปลาราคาหลักแสนในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่ ผมว่าผมแย่แน่ๆครับ เอา เท่าที่ไหวครับเอาเท่าเอาเท่าที่สู้ได้ โควิดมารอบนี้หนักเหลือเกินครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ผมขายไปในราคาหลักแสนนะครับเป็นโชวะจาก โนกามิโคยฟาร์ม ตัวนี้ลูกค้าเคยส่งไปประกวดด้วยนะครับ ให้ตัวภาพเป็นตัวบรรยายแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆมือใหม่นะครับลองสังเกตดูเอานะครับว่า ปลาโชวะเกรดหลักพันหลักหมื่นแล้วก็หลักแสนนั้นมันแตกต่างกันยังไงนะครับ ไอ้อ้วนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมตั้งราคาโอเวอร์นะครับผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสน บาทเพราะผมไม่อยากจะขายนะครับอยากจะเลี้ยงแต่ก็มีลูกค้ามาขอซื้อไป เช่นเคยครับ วันนี้นะครับผมมีคิวจะส่งปลาที่บ้านลูกค้านะครับเป็นโชวะสองตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศการจะส่งปลา บ้านหลังนี้กันครับ พร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันครับ วันนี้จะเข้าในเมืองกันนะครับไปส่งปลาบ้านลูกค้า
บ้านจะเข้าไปส่งบ้านหน้าลูกค้า
น้องโชว์วันนี้เราจะไปไหนกันครับ
จะไปส่งบ้านลูกค้า
ส่งปลาบ้านลูกค้าวันนี้เราจะเข้าในเมืองครับ
จะเข้ามีเหมือนครับ
วันนี้เราจะเป็นเด็กบ้านนอกเข้าเมือง
บ้านนาเข้าเมือง
บ้านนอกเข้ากรุง
เข้าประกบ
ขึ้นทางด่วนไปก่อนเลยเนาะ
ไปเลย
เห็นเครื่องบินยัง
ว้าว เห็นเครื่องบิน
นานๆทีได้ออกจากบ้าน
ไอ้เครื่องบินสวยจังเลย ไอ้คันนี้ไอ้สีเขียว
ลำเนี้ยใช่ใช่ไหมครับ
ไอ้สีเขียวอ่ะ
เออ น่ารักเนาะ เขาเพนไล่น่ารักใช่ไหม
นานๆจะได้ออกจากบ้านทีครับ
นี่พี่โชว์นี่
นี่ไงเครื่องบินเหลือง
เออ
ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ ไอ้คันนี้
มีสีอะไรบ้างลูก
มันมี มันมี แล้วก็ แล้วก็มันมีนกจิ้มด้วยอ่ะ
นานๆทีนะครับจะได้ออกจากบ้านก็คือได้พาภรรยาและก็ลูกชายนะครับออกมาเที่ยว นี่ก็คือการเที่ยวของผมนะครับ ปลอดภัยไร้โควิดอยู่ในรถนี่แหละครับ กำลังหาบ้านลูกค้าอยู่ครับตอนนี้อยู่แยกฟอร์จูน ตึกรามบ้านช่องใหญ่โต ข้างหน้านั้นรู้สึกจะเป็นตึก แกมมี่นะครับ อากูแกมมี่นะครับก็เป็นหนึ่งในลูกค้าของ thai carp นะครับ ปลาที่อยู่ในบ่อของ อากูก็เป็นปลาจาก thai carp เช่นกันครับ เอ้ามาถึงทองหล่อเลย วันนี้มาดูสาวทองหล่อ
อืม ใช่เหรอ
สาวรังสิต โอ้โหกว่าจะฝ่าฟันมาได้ครับ ฝ่าฟันในเมืองมา ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ
ใช่เหรอ
ใช่เปล่า
อีกไกลเลยนะ
อ๋ออีกไกลเลยเหรอ
Turn left, then your destination will be on the left.
ตรงตรงไปแล้วเลี้ยวซ้าย
ก็ข้างหน้าแล้วมั้ง
ข้างในอ่ะเออใช่ข้างใน
น่าจะหลังเนี้ยครับ หลังนี้ครับคุ้นๆอยู่ประตู ประตูไม้พี่เขาเคยส่งให้ดูอยู่
อืม
หลังนี้แหละครับ บ้านลูกค้าแล้วครับโอ้ยกว่าจะหาได้นะครับอยู่ในเมือง เราก็บ้านนอกเข้ากรุงเนาะ ถึงบ้านลูกค้าแล้วครับ เดี๋ยวทำการแช่ถุงแช่ถุงปรับอุณหภูมิปลาก่อนนะครับ สามสิบห้าปีบ้านนี้คือสร้างเราสร้างทำใหม่ใช่ไหมครับ
ไม่ตอนนั้นน่ะมีเอ่อแถวสุขุมวิทเนี่ยมีมีเอ่อเอ่อหมู่บ้านนี่หมู่บ้านเดียว
ครับ
มาสร้างตอนเขาทำเลยอันนี้เอ่อเอ่อพ่อแม่ผมอยู่
ครับ
แล้วอันนี้น้องสาว น้องชายผม
เจ้าของบ้านน่ารักมากครับให้การต้อนรับอย่างดี เสียดายครับไม่ได้เอาโดรนมาถ่าย
มาแป๊บเดียวมั้ง
ใช่ครับ ผมมาส่งของชำร่วยที่วัดตรงไหนวัดท่าทองปะครับ
อ๋อ
ตรงนี้มาบ่อยครับ แต่โดยส่วนตัวผมไม่ได้มาให้ให้เด็กมา อันนี้เป็นครั้งแรกครับที่มา วันนี้นอกจากชมบ่อนะครับพาชมบ้านด้วยครับ บ้านสวยๆเสียดายครับผมลืมเอาโดรนมานะครับเลยไม่ได้บินถ่ายบรรยากาศด้านบนเลย ทางนั้นเราสวยงามเลย
ตรงนี้มาติดคลองพระโขนง
ครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันครับ ไล่มาจากตรงนู้นเลยใช่ไหมครับ
หัวมุมนะฮะ
งั้นเราก็จอดรถได้สบาย
ใช่
โอ้บ้านอยู่ในตัวเมืองมากครับ
ครับตั้งแต่หัวมุม
ครับเสียดายผมลืมเอาโดรนมา
อ๋อ
รีบอุตส่าห์ชาร์จแบตไว้อย่างดี ถึงบ้าน ลูกค้าแล้วครับ ที่ธรรมนูญนั้นจกปลาจากเราไป หลายตัวแล้วนะครับ วันนี้จกเพิ่มไปสองตัวเป็นโชวะจากสกายฟิชฟาร์มครับ เป็นบ้านหลังใหญ่ใจกลางเมืองกรุงครับ เช่นเคยนะครับทำการแช่ถุงปลานะครับปรับอุณหภูมิก่อนที่จะปล่อยลงบ่อนะครับปลาทั้งสองตัวนี้นั้นมีการกักโรคที่ฟาร์มผมเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นการกักโรคแบบเข้มงวดนะครับ และปลาบ่อนี้ก็เป็นปลาจาก thai carp มาลงหลายตัวแล้วครับ และสองตัวนี้เป็น สองตัวล่าสุดที่มาส่งให้พี่ธรรมนูญนะครับ ระหว่างรอปลาแช่ถุงนะครับก็จิบน้ำมะตูมไปพลางๆครับ พี่ๆน้องๆหลายท่านสอบถามนะครับ เอ๊ะไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาออกใน YouTube บ้างเลย ถ่ายแต่ลูกค้าถ่ายแต่ปลา <laughs> ที่ไม่เห็นผมหน้าผมออก YouTube นะครับ ไม่ใช่เลยนะครับ ไม่ได้มีโจทย์มีเจิดเลยที่ไหนครับ <laughs> คือผมเป็นคนถ่ายคลิปเองครับ ที่พี่ๆน้องๆเห็นทุกคลิปนะครับ ผมเป็นคนถ่ายเองแล้วก็ตัดต่อเองนะครับ ทุกอย่างผมเป็นคนทำเองทั้งหมดนะครับ จึงไม่มีค่อยได้เห็นหน้าตาผมออกทางสื่อเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นตากล้องครับ จะออกข้างหน้า มันก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ ที่เห็นทั้งหมดที่ผมเห็นผมไปถ่ายที่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็คือ ผมเนี่ยเอากล้องวางไว้กับพื้นแล้วก็ถ่ายตัวเองนั่นแหละครับ อันนี้คลิปนี้ก็คือภรรยานะครับ แอบถ่ายให้และนี่คือท่านผู้ใหญ่ใจดีครับ พี่ธรรมนูญนะครับ เจ้าของบ่อเจ้าของบ้าน ให้การช่วยเหลืออนุเคราะห์ thai carp หลายตัวแล้วครับ
เขาชอบมาก
แค่นะครับ
แต่ลูกชาย
ที่บ้านเลี้ยงครับ
ผมมีเลี้ยงตัวหนึ่งเหมือนสิงโตเลยเดี๋ยวปล่อยมาให้ดูนะ
<laughs> ได้ครับเจ้าของบ้านน่ารักมากครับ
ต้องต้องเลี้ยงไว้ในห้องแอร์สั่งมาจากนอกจากจากจากไปเจมันวิ่งเลย
เจ้าของบ้านน่ารักมากครับ เดี๋ยวจะพาสุนัขตัวโปรดมาให้ชมครับ อันนี้เป็นห้องสังสรรค์นะครับ มองวิวมาก็จะเห็นปลาว่ายน้ำให้ความรู้สึกร่มเย็นนะครับชัวร์ครับ สวยไหมลูก สวยไหมครับ บรรยากาศดีไหม อยากมาอยู่ไหม <laughs> เนี่ยครับเจ้าของบ้านนะครับรวยมากครับแต่ก็ไม่ได้สร้างบ่ออะไรที่ใหญ่มากมายนะครับก็เป็นบ่อบ่อนี้กี่ตันนะครับพี่
ไม่หรอก เอ่อถ้าคิดแล้วเอ่อตกมาสิบห้าตัน
อ่าประมาณสิบห้าตันนะครับ
สี่คูณสามแล้วก็ลึกเมตรสามสิบ
ซึ่งจากฐานะเจ้าของบ้านนะครับจะสร้างร้อยตันก็ได้ครับ <laughs> แต่ก็เราเลี้ยงเพื่อดูเป็นสีสันนะครับมีน้ำมีปลาอยู่ในบ้านในความร่มรื่นนะครับ
มาดูนี่สิงโตมาแล้ว
โอ้โห อะไรแล้วนั่นน่ะ ชาวบ้านดูดิ เห็นว่าตัวอะไร
นะสิงโตมาแล้ว
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ชื่อเจมส์หนักหกสิบกิโล
ตัวใหญ่มากโชว์เธอจะกลัวไหมเนี่ย <laughs> น่ากอดนะ
ไม่แต่มัน friendly
ครับ
แต่เรากลัวจะชนน้องล้ม เอ่อที่สวิต
หมาไทยเราใช่ไหมครับ
ใช่หมาไทยหลังอานเนี่ย
หลังอ่าน
คือเขาจะเอาแชมป์แต่ละสายพันธุ์เนี่ยสมมติเอ่อได้ที่หนึ่งของแต่ละสายพันธุ์แล้วก็เอามาเจอกัน
ได้
ของน้องชายผมเนี่ยได้ได้แชมป์โลกเลย
การเลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับก็อยู่ที่จุดประสงค์ของผู้เลี้ยงนะครับว่าต้องการอะไรจากตัวปลานะครับ ต้องการประกวดต้องการ เลี้ยงเล่นสวยงามหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับก็คืออยู่ที่จุดประสงค์ของผู้เลี้ยงครับ อย่างพี่ธรรมนูญนะครับแกรวยขนาดนี้นะครับแกจะสร้างบ่อใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับจะเล่นปลาหลักแสนขึ้นก็ได้ แต่ ท่านก็ไม่ได้สนใจนะครับท่านก็รู้เลี้ยงแค่เกรดประมาณนี้นะครับ เพื่อความสวยงามเพื่อความ มีน้ำมีปลานะครับเพื่อความร่มเย็นเท่านั้นเอง เสร็จภารกิจก็ทำการเดินทางกลับบ้านครับ เราก็ บ้านนอกเข้ากรุงครับเจอรถติดๆอย่างนี้ก็จะปวดหัวนิดนึงนะครับ สำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เพิ่งจะมาเจอคลิปนี้นะครับ thai carp นะครับคือฟาร์มจำหน่ายปลาคาร์ฟนำเข้านะครับ หรือร้าน ขายปลาคาร์ฟนำเข้าญี่ปุ่นครับ เป็นร้านเล็กๆนะครับไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับตั้งอยู่ที่รังสิตนครนายกนะครับ ซอยสี่สิบถนนรังสิตนครนายกห่างจากฟิวเจอร์พาร์คไม่ไกลนะครับ ข้างหน้าปากซอยนั้นจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังนะครับชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือรังสิตคนไหนที่มาเที่ยวมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือก็สามารถแวะเวียน เข้ามาเยี่ยมชม ปลาที่ร้านได้นะครับไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเข้ามาเที่ยวเข้ามาดู ได้ครับมีความยินดีอย่างมากครับและก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ และในตอนนี้นะครับปลาซาไกชุดใหม่จากคลิปที่แล้วนะครับพร้อมจำหน่ายนะครับลงบ่อพร้อมจำหน่ายแล้วท่านใดสนใจนะครับติดต่อสอบถามหรือจะเข้ามาดูหรือจะสั่งนะครับติดต่อทางทางไลน์หรือว่าทางเพจ Facebook ได้เลยนะครับ และในเร็วๆนี้นะครับจะมีโชวะนะครับชุดใหม่ล่าสุดนะครับ ที่จะเป็นเกรดที่ราคาไม่สูงมากนะครับจะเข้ามาเติมบ่อที่ร้านเดี๋ยวยังไงปลามาปลาพร้อมอะไรยังไงเดี๋ยวผมทำคลิป ถ่าย นำเสนอให้พี่ๆน้องๆได้ชมอีกทีนึงนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ โอ้วันนี้ทำคลิปซะยาวเลย